ชีวิตเอื้อยหั้นเคยพังมาแล้วเนาะอยู่นำครอบนำครัวเอื้อยก็อยู่บ่ได้เนาะอยู่นำกันบ่ได้เป็นไปบ่ได้บัดกลับมาหาแม่เอื้อยก็อยากอยู่นำแม่เนาะอยากให้แม่อยู่นำแล้วก็ เคยพังแล้วก็เคยเสียใจมาเนาะครอบครัวเพิ่นก็ปะเอื้อยหั้นนะ
โดย
แล้วกลับมาอยู่นำแม่ เป็นหยังเอื้อยจึงช่วยแม่บ่ได้เอื้อยคิดในใจหั้นนะแต่ว่าเอื้อยหั้นขอบบุญขอบคุณที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเอื้อยเนาะก็เคย ผ่านมาเอื้อยเคยลำบากมาลำบากมาสุดๆหมดในบ้านบ่มีไผลำบากส่ำเอื้อยหั้นนะเอื้อยหั้นอยู่ในใจเอื้อยเสมอสำหรับพวกน้องมาช่วยเหลือและก็ผู้ใหญ่ทั้งบ่าวตาและบ่าวจิตบ่าวแสน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน กะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ทางบ่าวแสนก็เดินทางมาที่สะหวันนะเขตเนาะ อ่าเดินทางมาโรงหมอแขวงพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้เนาะทางบ่าวแสนก็ได้รับข่าวจากเอื้อยเวียงเพิ่นเนาะ อ่าว่าได้พา อ่าทาแม่เพิ่นมาหาแพทย์หาหมอว่าซั่นเนาะ กะพากันมากับอันทางบ่าวต้าบ่จิตเพิ่นแหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะกะเพิ่นอ่าขอความช่วยเหลือแหน่ว่าซั่นเพราะว่าทางอันเอื้อยเวียงเพิ่นน่ะอ่าคิดบ่ออกซอกบ่เข้าแล้วว่าซั่นเนาะกะมื้อนี้ก็สิได้อ่ามาเบิ่งเพิ่นเนาะมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดหั้นนะเนาะ กะตอนนี้ทางบ่แสนก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยเวียงเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ง่ายเกินเรื่อยมาบ่ได้ มาก็บ่ได้เข้าเลยแหละ
อ้าวสบายดีเด้อ
เด้อสบายดี
เออสบายดี
สบายดี
เป็นจั่งใดเอ่ย
เด้อขอบใจอยู่นี่แหละเนาะเอ้ย
เอ่อ
ใจเด้อ
อืมท่านหมอเพิ่นมานี่ว่า
อืม
นอนอยู่เนาะ
ท่านหมอเพิ่นเนาะ
เพิ่นมาเรื่อย
ฮะ
และนี่ก็มีแต่ออกไปลมกันข้างนอกแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
เออสบายดีเด้อสบายดีสบายดีอ้ายนะเด้ออ้ายมาแล้ว
น้องเดือนบ่ได้มาบ่
เอาของกินมาให้ค่ะ
ฮะ
เอ๊ะเป็น
น้องน้องเดือนบ่ได้มาบ่เอ่ย
หือ
น้องเดือนบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาแล้วเอาน้องเนาะแลขอบใจอ้ายแล้ว
เอ่อผู้นั้นก็บ่ได้มา
เอา อันอันเอาน้องเด้และอันผู้นั้นก็เพิ่นก็ยากลูกและผัวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเตาถ่าน
อ๋อ
เพราะว่าซื้อข้าวแต่ละมื้อนะเพราะว่าขาดบ่ได้
มาได้จักมื้อแล้ว
ได้หลายมื้อ
หลายมื้อแล้วเนาะ
เลย
โอ
นอน้
เป็นจั่งใดเนาะอาการตอนนี้
เมื่อย
อันมีแต่เพิ่นบ่ได้เจ็บหยังบ่อนเจ็บน่ะคือบ่บ่ได้เจ็บแต่ก็เมื่อยหั้นนะ
อื
เพิ่นเมื่อยแล้วก็
เอา
ม
เอาอันนี้ออกไปลมข้างนอก
แบบลุกไปห้องน้ำซื่อก็บ่ไหวเลย
เมื่อยเนาะ
เมื่อยขาดเลือดแด่ผู้ลาวก็อักเสบปอดก็อักเสบ
อ๋อ โดยโดย
อืม
หน่อยหนึ่งเนาะ
แต่ตอนนี้หันเพิ่นต้องการให้ตื่มเลือดแต่เอื้อยน่ะช่วยแม่บ่ได้
เนาะไปร่วมกันข้างนอกพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้ ไป
โดย
อบรมกันอยู่ข้างนอกเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
เนาะอ่ะสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อเด้อเนาะ
โดยสบายดี
โดยเนาะก็ลง
โอ้
สบายดีเด้อ
อ่ามาเยี่ยมแม่ตู้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย
แม่น
อ่าถ้าว่าสินั่งอยู่ในห้องโอ้ลมบัดเสียงมันสิดังอะนะ
โดยแม่นแล้ว
อ่าถ้ามันสิรบกวนอ่าคนเจ็บเพิ่นเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย
สรุปแล้วนะอ่าแม่ตู้เพิ่นน่ะอ่าเป็นหยังอ่าเอื้อย
อันแต่เวทกะเพิ่นเป็นเบาหวานเนาะ
อื
โดยเป็นเบาหวานแล้วก็กินยาต่อเนื่องตลอด
ม เจ้าเจ้ากินยาต่อเนื่องตลอด
โดยแล้วบัดนี้อั่นก็งบประมาณก็บ่มีเนาะเงินค้ำก็ขาดแล้วบัดนี้ขาดยา ขาดยาก็กินอยู่ยาพื้นเมืองก็แต่
โดยสวัสดีเนาะ
โดยสบายดี
โดยสบายด
โดยสบายีดี กินอยู่ยาพื้นเมืองก็แต่สิแม่นบ่ถูกก็ว่าจั่งใดเอื้อยก็บ่รู้
น้องครับสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
อ่า
โดยสบายดีเนาะโดย
ดี
เป็นจั่งใดเอ่ย
สิแม่นบ่ถูกหั้นแหละยาพื้นเมืองที่ว่าถูกอยู่แต่ว่าเพิ่นมื้อก็บ่รู้หั้นนะ
อ๋อ โดย
โดยจั่งว่ามื้อขึ้นอีกวันนี้แหละเมื่อยความดันก็ขึ้น แล้วก็มีอาการเมื่อยแล้วก็คันทั่วกระต้นกระโตแล้วก็เกาอะมันสิมีเลือดซ้ำออกมานะในแข
โอ้ เนาะ
เพิ่นเป็นหยังเกาะเพิ่นเป็นโรคหยัง
นขาโดย เป็นโรคเบาหวานเนาะแต่ปิดค่ะ
โรคเบาหวาน
โรคเบาหวาน
โดย แล้วตอนนี้หันเมื่อวานนี้หันไปเอ็กโกไปแทกหัวใจแล้วก็ไปส่องไฟฟ้าแล้วก็เพิ่นว่าว่า
โดย
อันที่หลังก็อักเสบหั้นนะเบื้องเดียวแต่ก็ทรุดโทรมเพิ่นว่าแล้วก็ปอดก็อักเสบ
เจ้าเจ้า
อืม
โดย
เนาะ
มาหลายมื้อแล้วบ่เอ่ย
โดยหลายมื้อแล้ว
อืม
โดย
โอ้
มาหลายมื้อแล้วเพิ่นว่า
เลือดเพิ่นก็เหลือสิบปลายเปอร์เซ็นต์
เลือดในตนในตัวเพิ่นบ่
โดยสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็จั่งใดเท่าเท่า
เนาะ และเพิ่นหั้น
เท่าที่อ่าเอื้อยโทรไปหาน่ะคือว่าอ่าแม่แม่ตู้เพิ่นน่ะอ่าอันหลักๆอีหลีน่ะตอนนี้น่ะคืออ่าเพิ่นเมื่อยขาดเลือดนี่บ่
โดยแม่นหลักๆนั่นขาดเลือดเพราะว่าเพิ่นให้ตื่มทันมื้อนี้แต่เอื้อยหั้นบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะมันบ่มีหั้นนะโดย
อ๋อ โอ้เพราะว่าเอื้อยเพิ่นโทรไปมื้อเช้านี้เป็นตาตกใจอีหลีเดะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเลือดอยู่กาแดงก็มีอยู่แต่มันก็แพงหั้นนะน้องเอ้ย
ถุงเท่าใดเอื้อย
โดยอันเพิ่นว่าว่าล้านหกแต่โดยแต่กี้หั้นเคยเติมมาแล้ว
ถุงล้านหกพุ่นบ่ เพิ่นอยากได้สิอ่าจักถุงเอ่ย
แต่แต่กี้หั้นสองถุง
อืม
แล้วบัดนี้หั้นเพิ่นเว้าหั้นถ้างบบ่ทันหั้นนะอันเงินไขบ่ท่วงบ่ทันให้เติมไปถุงหนึ่งก่อน
โดย
อืม
เพิ่นบอกเอื้อยเพิ่นสอนเอื้อยแต่เช้าเพิ่นว่าเป็นจั่งใดให้ทันมื้อนี้เพราะว่าย้านอาการเลาเมื่อยขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ อืมที่อาการน่าเป็นห่วงหนักๆอีหลีนี่คืออ่า
ย้านเลาช็อกโดยแม่น
ความดันนะเนาะฟังเว้าเนาะความดันขึ้นขาดเลือดแน่
โดย ย้าน โดย
อ่ามามาได้นี่ฮอดฮอดทิศแล้วบ่หรือว่ายัง
อันสิฮอดแล้วเนาะโดยอีกสองมื้อสามมื้อนี่ก็ฮอดแล้ว
อ๋อจ้ะ
เพราะว่าเอื้อยถือข้าวมาแต่เรือนก็ห้าโลก็
โอ้
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
โดย
ก่อนก่อนสิพาเลามาอั่นโรงหมอน่ะมีมีอาการแบบใด
มีอาการเมื่อย
โอ้เมื่อยเนาะ
โดยเมื่อย แบบเอ่อลุกเฮ็ดหยังบ่ได้เลยหั้นนะแค่ลุกไป ห้องน้ำหรือว่าลุกกินน้ำหรือว่าลุกกินข้าวนี่ก็บ่ไหว
อื
โดยต้องได้โซมลุกอาบน้ำเองยังบ่ไหว
ม
ต้องได้โซมแต่ตอนนี้ก็ได้ใช้ล้อไป
อืม
ไปห้องน้ำจะใช้ล้อเอื้อยนี่แหละผู้เดียว
เจ้า
เพราะว่า
อ่าน้องเดือนเพิ่นก็บ่ได้มาบ่
น้องเดือนบ่ได้มาค่ะน้อง
อ๋อญาติพี่น้องเด้
โดย ญาติพี่น้องเพิ่นมาอยู่เมื่อวานนี้มื้อเพิ่นเมื่อ
อ๋อ
ก็เอื้อยก็บ่มีแนวซื้ออยู่ซื้อกินเพราะเพิ่น
โดย
กินเนาะก็
สรุปแล้วตอนนี้น่ะอยู่นำกันกับ อ่า ไผแหน่ กับอัน
อายเตโซแหละโดยเตโซแหละแล้วก็เอื้อยนี้
บักห้ล้านั่นบ่ โอ้เจ้าๆ บัดเอื้อยเดะซะ อาการน่ะเป็นจั่งใดดีขึ้นอยู่บ่ เอื้อยเพิ่นนี่ก็
เอื้อยหั้นบ่โดย
มีพยาธิประจำตัวกันเดะนี่
ดีขึ้นอยู่โดยกินยาก็ดีขึ้นอยู่แต่ก็บ่ฮู้ว่าช่วงมาโรงหมอนี่หั้น
อื ม
บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดหั้นนะเอื้อยหัวใจเต้นๆแล้วก็เมื่อยๆโดย
โย เนาะ อดหลับอดนอนเนาะ อ๋อ
แม่นเมื่อยๆคือสิแม่นยาหั้นขาดได้เฮิงแล้วโดย
อด อดหลับอดนอนเฝ้าแม่
แต่
อยู่ผู้เดียว
ผู้ใหญ่ทาง อันน้องจิตเนาะเพิ่นได้ซื้อยาให้โดยก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นโดย
โดย เป็นจั่งใดเอ่ยไคแหน่แล้วบ่
เลยหมดแล้วโดย
หมดแล้วบ่
โดยหมดแล้ว
ครบรอบสามเดือนแม่นบ่
โดยแม่นแล้วก็หัวใจรู้สึกว่าหัวใจอยากเต้นๆไวๆอะนะเนาะ
อืม อืม
แล้วก็มีอาการเมื่อยๆแต่ขามาโรงหมอนี่หั้นนะ
เจ้า ค่าค่าหืดค่ายานี่เบิดไปเท่าใดแล้วเอื้อย
อ๋อ
อันในตู้นี่บ่
โดย แม่นแล้ว
โดยเอื้อย ค่าแรงเอื้อยเองเนาะก็ไทน้องแสนอุดหนุนช่วยเหลือเบิ่งเอื้อยผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นซื้อหยังให้เอื้อยได้ครบเพิ่นก็เอื้อยก็สู้ต่อไปก็ได้ล้านหนึ่งเอื้อยก็เอามาพี่ มาโรงหมอนำแม่โดยแล้วก็เอื้อย
อ๋อ
โดย
ยืมเงินเพิ่นล้านหนึ่งเงินน้องมาซอยแหน่ สามแสน
อ๋อ
จ้ะ
โดยก็ค้างนำเอื้อยเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสองสามแสนนั่นแหละเอื้อยบ่มีเงินฮอดล้านเลย
อ๋อ
แต่เอื้อยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แล้วบัดที่ว่า
ได้เติมเลือดหั้นนะ
อ่า เพิ่นเอาค่าหืดค่ายาเพิ่นเก็บเป็นมื้อบ่หรือว่า
มัน
เซาแล้วเพิ่นจั่งเอาบ่
โดยมันเป็นแบบนี้หั้นนะ แบบเราไปห้องหนึ่งเบอร์นั้นบ่เบอร์นี้เพิ่นแนะนำเนาะ
โอ
ก็ต้องได้เสียประมาณแสนหนึ่งบ่หรือว่าห้าสิบหกสิบสิบหั้นนะมันเป็นแบบนี้ต้องได้เสียคุมื้อโดย
้ อ๋อแล้วก็ตามยาเนาะเออ เสียตามยา
ก็ต้องได้เสียคุมื้อก็ต้องได้เสีย
แต่ แต่ โดย แต่เลือดนี่รู้ เอื้อยรู้อยู่บ่ว่าถุงหนึ่งเท่าใด
ล้านห้าเพิ่นบอกแล้ว
ล้านห้า
ล้านห้า
โดย
อ๋อ
เนาะอือ
โดยล้านห้าแต่ก็ยังบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่แต่เพิ่นให้เงินก่อนโดย
เออแล้วก็อัน เอื้อยอันแม่ตู้เพิ่นน่ะเลือดกรุ๊ปอิหยังเกาะ
กรุ๊ปบี
กรุ๊ปบีบ่โอ้
โดย
อ่า น่าสรุปแล้วอันพี่น้องนี่บ่ บ่มีเลือดอันถูกเลยบ่นี่
บ่มีอันอันลูกป้านั่นก็ถูกอยู่แต่แม่เพิ่นก็บ่พร้อม
อ๋อ เป็นจั่งใดลุ
โดย
สุขภาพบ่แข็งแรงบ่
หลาน โดยแม่เพิ่นบ่พร้อมว่าบ่แข็งแรงหั้นนะ
อ๋อ
ย้านเพิ่นมีอันเป็นไปหั้นนะ
อ๋อ ย้านมีผลข้างเคียงตามมา
โดยเพิ่นก็เฮ็ดเวียกโดยแม่แรงหั้นนะ
อา
โดยโดย
ก็ถูกอยู่โดย
เจ้าเนาะ มื้อนี้ก็คือเว้าแหละซุมน้องก็
โดย
อ่า จักสิช่วยเหลือจั่งใดแหละเนาะ ก็มีแต่ว่า เอ้า
โดย
มาอัปเดตเนาะ
คนเราเนาะอ่า ก็มาเบิ่งมาแยงกันตอนที่ว่าเจ็บเป็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดย
เนาะ คนเราเนาะสิเห็นกันก็เห็นตอนเจ็บตอนเป็นเดะ
โดย
เนาะ
โดย
แม่น
อา
โดยโดย
ก็เบิดหลายแล้วเอื้อยเพิ่นว่าเนาะก็
โดย
มื้อนี้ก็หาซื้อข้าวนี่แหละลงมาฝากมาต้อนพอได้อยู่ได้
โดย
โดย
กินด้ามคาบด้ามหยังนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
จั่งใดมาพี่น่ะถือข้าวอ่าสารเนาะลงมากินเบิดห้าโลแล้ว
โดย โดยถือ
อ๋อ
แล้วก็ขอหนึ่งนำเพิ่นนี่แหละนี่เนาะ
อืมมี
อืม
ข้างๆนี่แหละโดย
หวดมีหยังนึ่งเรียบร้อย
แม่นขอหนึ่งนำพวกอันเฮ็ดเวียก
อ่าบริเวณนี้เป็นหม้องเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่
โดย
บ่อนนี้
โดย
กิน
พ่อพี่น้องตอนนี้เนาะ
แม่น
อืม
ขอหนึ่งนำเพิ่นคน
แต่ก่อนนี่ก็อันทางเอื้อยของบ่แสนเคยมาพักอยู่นี่แหละบ่ตา
โอ
โด้ ย
เจ้าๆ
เนาะ
โดย
อืม
จื่อได้แล้วนะ
ก็เป็นจั่งใดแน่ซะเอื้อยอาการหรือว่าสิได้อ่าเมื่อไวอยู่บ่
อืม อันคันได้เติมเลือดก็จะได้เมื่อไวเนาะ
อ
อ๋อ
โดย
า
คันบ่ได้เติมเลือดแล้วก็จักบ่ฮู้แหล้วเนาะเพิ่นบ่อนุญาตเมือ
ทางแม่เฒ่าเพิ่นสุดหัวเมื่ออยู่บ่
โดยแต่ก็ขายนำแม่ขายเครื่องก็พอได้อยู่เนาะเอ้ยก็คือเว้าหั้นแหละเนาะมันก็บ่หลายก็ซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่บัดลูกบัดจนว่าให้ฮ้องอยากได้รถจักรอะนะ
อืม
ลูกอยากไปหาเองอยากไปเวียงอีกมันเว้าหั้นแต่แม่หั้นให้เรียน
โอ้ยน้องเดือนอยากได้รถจักร
โดยเพิ่นจะได้รถจักรขี่แม่เอ้ยไปโดย
จั่งใดคืออันคือ คือบ่สานฝันตัวเองให้มันฮอดตลอดฮอดฝั่งว่าอยากเป็นแม่ค้าชาวขายก็บืนอ่าเฮ็ดตัวนี้ให้สุดๆโลดเป็น
แม่น บ่ อัน โดย
เป็น
จั่งใด
เพิ่นอยากบืนอยู่แม่เพิ่นเว้าจั่งซี้แม่เอ้ยเราสิไปหาทุนเพิ่มแล้วเราสิได้รถอยากได้รถจักรเพราะว่าเราไปเรียนหั้นนะหมู่หั้นมักเว้าใส่เราบัดบ่มีรถจักรขี่เพิ่นเว้าหั้นนะ
จั่งใด
อืม
ได้มาส่ำนี้แล้วให้แม่อั่นขายท่าเพิ่นว่านะค้าขายท่าเพิ่นเว้าว่าใจเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ
โดยเพิ่นนั่นก็ใจลูกเนาะเด็กน้อยหั้นนะแบบหมู่ได้แล้วอยากได้บ่ฮู้ว่าตัวเองอั่นยังสู้ยังบ่ถึงเนาะน้อง
โดย
เอื้อยก็บ่จักแนวสิเว้าโดย
อ่าแต่อ่าแต่จั่งใดก็เอื้อยนี่ก็เห็นดีอยากให้น้องเดือนเพิ่นไปอยู่บ่
ก็บ่จักสิเว้าเนาะก็เห็นดีหั้นแหละลูก
ก็อันนี้เนาะ
เรียนแหละ
นี่ก็อ่าน้องก็สิขอความคิดความเห็นจักหน่อยหั้นนะ
โดย โดย
เพราะว่าเนาะอ่าถ้าน้องเพิ่นไปแล้วแม่นผู้ใดสิอ่าหาสู่
แม่น
แม่กินหั้นนะ
โดยแม่น
แม่นผู้ใดสิอ่าดูแลเอื้อยเนาะอ่าเอื้อยเองก็อ่าเฮ็ดหยังเวียกหนักอิหยังก็บ่ได้หลายจั่งซี้นะแม่ตู้นี่ก็ยังมาเป็นอยู่จั่งซี้หั้นนะ
โดย โดย บ่ได้โดย เห็นบ่ย่างออกมาพี้ก็หัวใจสั่นๆแหละโดยเพราะว่าขาดยาได้เดือนหนึ่งแล้วเด้เนาะ
อืม ถ้า แม่น
ซื้อขายยาบ่นี่
โดย
อืม
ยาที่น้องซื้อให้หั้นเด้หมดแล้วโดยได้กินแต่ยาพื้นเมืองแล้วก็จักเป็นจั่งใดก็ว่าถูกอยู่เนาะว่าบ่ถูกก็หักแต่รู้สึกตอนมาโรงหมอเนี่ยหัวใจสั่นๆแล้วก็เมื่อยหั้นนะ
โดย อ๋อ เจ้าๆเอาเนาะ
คือสิแม่นเราบ่ได้นอนนั่นแหละ
แม่นจั่งใดก็สู้ๆเอื้อยเด้อ
โดย
โดย
ก็เรื่องอ่าน้องเดือนเพิ่นอยากไปเวียงนี่ก็น้องก็บ่อยากเห็นดีนำปานใดนะเพราะว่า
โดย แม่นนั่นแหละ
แต่กี้นี่น้องเดือนเพิ่นอยากไปนะญ้อนว่าเพิ่นยังอ่า
จะได้
อ่าอยากได้ร้านเนาะเพิ่น
โดย
ไปห้านเนาะ
ตามความฝันเพิ่นนะบัดนี้ได้ร้านแล้วก็อยากให้น้องนี่เบิ่งแยงแม่นะแล้วก็ขายคุ้มขายเครื่องไป
แม่น โดย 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 แม่น
อ่าเมาะๆแมะไปเนี่ยผู้ใดสิเว้าใส่ก็อย่าแหล้วเนาะอ่าเรื่อง
เป็นบ้านและเมืองเราเนาะ
โดย
รถนะเรามีส่ำนี้เราก็เอาส่ำนี้ก่อน
โดย
แม่น
เด้อเด้อ
โดย
เพราะว่าถ้าน้องเดือนเพิ่นไปแล้วนี่น้อง
แม่น
คิดว่าเอื้อยนี่คือสิลำบากขึ้นกว่าเก่าหั้นนะ
แม่นนั่นแหละลูกน้อยอีกพร้อมโดยแม่น
อา ถ้าเกิดแม่เมื่อยมาเดะ อ่าเป็นวินเป็นช็อกมาเดะเนาะ
แม่น
เว้าความร้ายนำ
โดยโดยแม่น
เอื้อยเพิ่นนี่เป็นโรคประจำตัวพ่อพี่น้อง
โดยโรคหัวใจคอกินเลือดแล้วก็ลูกหันเว้าสั้นๆแล้วแม่ก็บ่จักความคิดเพราะว่า
อืม อ๋อ
ลูกเว้าว่าแม่เอ๋ยเฮาสิมาหาเงินทุนเพิ่มหั้นนะ
อ๋อต่อต่อทุนเนาะ
สิสั่งเครื่องเฮายังบ่ครบแล้วก็
อืม
ลูกสิสู้ต่อไปอยากได้รถคือหมู่เพิ่นเว้าหั้นนะ
จ้า ๆ รถจักรขี่เนาะ
โดยแล้วก็
แต่ว่าทางร้าน
ปล่อยตามใจลูกโดย
บ่ร้านเจ้าของนี่เป็นจั่งใดเอ่ยเดือนหนึ่งกะอยู่ในอ่าตกประมาณเท่าใดได้กำไรอยู่บ่
โอ้ยเนาะบ่จักเลยว่าเดือนหนึ่งได้เท่าใดได้อยู่แต่บ่ว่าว่าบ่ได้แต่ก็ซื้อไปนำใช้ไปนำโดยซื้อข้าวไปนำแล้วก็ซื้อนมลูกไปนำโดยแล้ว
อืม
เอ้าก็
ก็ได้ซื้อเครื่องมานำแหน่หั้นนะ
ก็ ก็ว่าแล้วก็ชีวิตก็ยังดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
โดยดีขึ้นแล้วโดยก็ดีใจโดยแต่กี้มันก็
อา แต่กี้น่ะ อืม แต่กี้เรือนก็อยู่นำน้องเนาะ
ลำบากกว่านี้น้องเอ้ยโดย
แม่น เอ้า บัดนี้เราก็ถือว่า
ทางร้านนี่เป็นจั่งใดเอื้อยร้าน
ฮ้านว่าก็
เอื้อย
ตอน ตอนนี้ยังขายอยู่บ่หรือว่าปิดไว้บ่
เอา โดยขายโดยขายแต่ตอนนี้ปิดน้องเอ้ย
อ๋อ
เพราะว่าน้องเดือนเพิ่นเอาน้องนำแน่นะ
ยากเนาะ
โดยเพิ่นยากโดย
อ่าเวลาฝนตกฝนรินเป็นจั่งใดน้อ
เป็นฝนตกฝนเล่นกะมันก็แบบมันดินมันบ่แม่นโนนเนาะมันก็เป็นน้ำขังนั่นแหละมันก็
อืม
น้ำเข้าได้บ่เอื้อย
โดยข้าวหั้นแหละเพราะว่าเอื้อยก็ยังงบประมาณบ่พอก็เงินไขบ่พอ
ต้อง
เอื้อยบ่อยากเว้าเอื้อยก็อายตัวเอง
ต้องซื้อเตียงบ่
โดยบ่มีเตียงยังนอนในฝืนแล้วก็นอนใน
เอ้า เนาะ
สาดที่บ่แสน
อ๋อ
ระวังเดะ
ซื้อเอาให้
แต่ว่าเวลาฝนตก
มันก็ซุ่มแล้วก็มีมดมีหยังเข้ามาโดย
ฝนตกแรงๆนี่
อ๋อ
เวลาฝนตกแรงๆนี่มันสิอ่า
โดย โดยแล้วก็
บวมแม่นบ่
ท่วมอันเอื้อยถมเองแน่มันก็ถมก็บ่ไหวเอาดินแถวนั้นแหละ
อ๋อ
เอื้อยถมเพราะว่า มันตกแฮงเด้เพราะว่ามันเอื้อยบ่จักสิเว้าเราบ่ได้ก่อออกแล้วบัดนี้มันจ้อเนาะสังอันที่บ่อนปลายอันกระสังกะสีอันนั้นค่านะโดยใส่ขาสังสีอันมันจ้อกับฮ้านนั่นแหละบัดนี้มันบ่มีเตียงเนาะแล้วมันก็ดินซุ่มไปเบิดซุ่มเข้าฮ้านเลยน้ำอะ
โดย จ้า
แล้วก็ต้องได้เช็ดฝนตก
ๆ โอ้
อ๋อ
ตั้งเสาขึ้นแล้วทางหลังนะสิก็ออกว่าบัน
อ๋อคือทางหลังนี่ก็
เฮ็ดอยู่
ก็ออกแล้ว
โดยตั้งเสาขึ้นสามเสา
อ่ามีมุงมีหยังแล้วบ่
บ่มี <laughs> ผ้าก็บ่มีตั้งเสาขึ้นโดย
คือตั้งเป็นโครงแม่นไม้ตอกได้พอแล้วบ่
กำลังใจให้เอื้อยสู้ๆแหละเนาะ
บ่ ยังบ่มีค่าสร้างเพิ่นก็ยังบ่มี
เพราะว่า อ่าก็ได้มาทางนี้แล้วหั้นนะ
อ๋อ
โดย
ถ้าว่าน้องเดือนเพิ่นสิ อ่า ถอยออกไปตั้งหลัก อ่า ใหม่นะ เริ่มต้นใหม่ถือว่าโอ้
โดย
เนาะ ความฝันตัวเองมันสิ อ่า ช้าลงกว่าเก่าแหล้วเนาะ
อันโดยแม่นลูกอันนี้จั่งซี้น้องเอ้ยเพราะว่าคันสิบ่พร้อมให้ลูกไปอย่าให้ลูกเรียนบัดมันค้าขายมันก็เครื่องเอื้อยก็ยังน้อยหั้นนะและบ่จักทุนบ่จักกำไรเลยก็แต่ได้ขายหั้นได้อยู่เนาะเอ้ยอือแต่ก็เครื่องก็ยังบ่หลายหั้นนะและลูกเว้าว่าแม่เอ๋ยถ้าบ่ไปเราบ่มีลูกเว้าหั้นบ่มีสังกะสีมุงถ้าก็เอาทางหลังบ่อนดังฟืนดังไฟบ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกิน
อืม
ได้ตั้งเสาขึ้นก็คือเดี๋ยวนี้แหละก็อายหมู่ยังบ่มีสังกะสีใส่ แล้วก็บ่มีไม้ยังบ่จุบหั้นนะ แต่ทางเทิงบนมุงอันมีแล้วแต่แต่ลมเป็นทรายอีสังบ่มีผ้าบ่มีเนาะ
อืม จ้าๆเนาะ
โดยก็บ่มีหลายอย่างและลูกอยากไปก็ยินดีเพิ่นว่าว่า หางานได้แล้วแม่เอ้ย
งานงานอิหยังอีกอะ
ก็คือเก่าแหละเวียกบ้านคือเก่าแหละเดือนเก้า
อ๋อเวียกบ้านเก่าไป
อ๋อ
แสนบัดนี้นะ
เดือนเก้าแสนอ๋อ
โดย เพราะว่าตอนนี้ก็จะเอาเข้าโรงเรียนเด้
อ๋อ
และโดยและตอนนี้มันยังบ่ได้ไปเพราะว่าแม่ตู้ยังหนักอยู่
เอาฟังไปแหละเนาะอืม
โดย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอ่านอนๆอยู่เนาะทางแม่เฒ่าเพิ่
เป็นกำลังใจให้ จ้
โดย
นก็ได้
าๆๆ
แม่นยังบ่ฮู้ว่าเราไปไปหรือบ่แต่
แม่นทางบ่จิตอ่ากับบรรดาทีมงานเนาะพี่น้องก็ได้
โดย
แม่น
มาเยี่ยมมายามมื้อนี้
โดย
โดยมาเบิ่งหั้นนะ
ก็ได้
โดย
แต่ก็เอาบ่ได้อันว่าให้อ่าโอ้ลมกับแม่เฒ่าเพิ่นโดนเพราะว่าคนเจ็บนอนเต็มอยู่เนาะเราก็
แม่ นๆๆๆ
โดย
อ่าเกรงใจเพิ่นหั้นนะ
แม่นแม่
โดย
อ้าวแล้วจุดอ่าประสงค์ของเอื้อยนะถ้าเป็นไปได้นี่อ่ามีหยังอยากเว้าหยังอยู่บ่นะ
แม่ น ทางพวกน้องก็มาฮอดมาถึงภายในมื้อนี้เนาะอ่า
แม่ แม่นเพราะว่าซุมน้องก็บ่มีหยังมาช่วยเหลือ
โดย
แม่น
นอกจากว่า
โดย
อ่าเว้า
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายาม
ง่ายๆเนาะ มาเยี่ยมมายามเป็นหูเป็นตาให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี
โดย
ก็มาเป็นกำลังใจให้อีกเนาะ
ทุกทุกคนทุกๆท่านเนาะ อาพอได้เบิ่งได้ชม
โดย
เออ
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยอ่า
อืม
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นเองโอ้โทรไปหาบ่าวต้ามื้อเช้านี้ตกใจคือกันเด้เนาะว่าโอ้อาการน่าเป็นห่วง
โดย เอื้อยหั้นบ่จักที่พึ่งน้องเอ้ยแล้วก็
แม่นะ อืม
คิดหยังบ่ออกหั้นนะเป็นหยังเอื้อยจึงช่วยแม่บ่ได้หั้นนะ
อืม
เอื้อยคิดในใจเอื้อยก็ต้องได้โทรหาพวกน้องหั้นนะ
เนาะ เนาะ โดยก็นี่แหละคนเราเนาะมันคับขันมาคิดบ่ออกบ่เข้าอะนะ
โดย
ก็จักสิเพิ่งไปแลถ้าญาติพี่น้องก็อ่าก็รู้ๆกันอยู่อยู่แล้วเนาะว่า
โดยเพราะว่ากลับมาหาแม่
อา
แม่ก็ต้องได้โซ่หั้นนะ
อ๋อ
โดยโดย
แต่ก็บ่ได้อยู่นำแม่น้องก็แม่ก็อยู่นำน้องเนาะก็ต้อง น้องก็บ่มีปัญญาเบิ่งแม่โดยเพิ่นก็หาอยู่หากินหา ข้าวตลอดหั้นนะเพิ่นไปเฮ็ดงานเตาถ่านก็ซื้อข้าวกินวันหนึ่งสี่สิบพันนะ
อ๋อ โดยอะหลายๆคนก็คือสิรู้จักอยู่ดอกชีวิตของ
โดยแล้วก็เพิ่นซื้อข้าวตลอด
ไอ้เวียงเพิ่นแต่กี้เพิ่นก็บ่ได้มีหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ชีวิตเพิ่นอ่าดีขึ้นก็ญ้อนได้รับการช่วยเหลือเนาะจาก
โดย
แม่นแม่น
ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่น
โดยเอื้อยบ่เคยลืมเอื้อยอยู่ในใจเสมอน้องเอ๋ย
ก็ถือว่า อ่า พอได้มาส่ำหนึ่งแล้วบัดนี้บัดมาเป็นซะอีกเพิ่นว่าอ้าวก็
โดยแม่
นี่แหละคนเราเนาะชีวิตมันบ่แน่บ่นอนเนาะ
ชีวิตเอื้อยหั้นเคยพังมาแล้วเนาะอยู่นำครอบนำครัวเอื้อยก็อยู่บ่ได้เนาะ
อืม
อยู่นำกันบ่ได้เป็นไปบ่ได้บัดกลับมาหาแม่เอื้อยก็อยากอยู่นำแม่เนาะอยากให้แม่อยู่นำแล้วก็ เคยพังแล้วก็เคยเสียใจมาเนาะครอบครัวเพิ่นก็ปะเอื้อยหั้นนะ
โดยโดย
แล้วกลับมาอยู่นำแม่ เป็นหยังเอื้อยจึงช่วยแม่บ่ได้เอื้อยคิดในใจหั้นนะ แต่ว่าเอื้อยหั้นขอบบุญขอบคุณที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเอื้อยเนาะก็เคย ผ่านมาเอื้อยเคยลำบากมาลำบากมาสุดๆหมดในบ้านบ่มีไผลำบากส่ำเอื้อยหั้น
จ้ะ
เอื้อยหั้นอยู่ในใจเอื้อยเสมอสำหรับพวกน้องมาช่วยเหลือและก็ผู้ใหญ่ทั้งบ่าวตาและบ่าวจิตบ่าวแสน
โดย
เอื้อยยังได้มาส่ำนี้เอื้อยขอบใจหลายๆเอื้อยดีใจเอื้อยได้ใจสุดๆเลยเนาะเอ้ยโดย
โดยเนาะเอ้าก็ โดยก็คืออ่าน้อง
โดยโดย
โดย
เว้าแหละเนาะก็
โดย
อ่าเนาะลงมาเยี่ยมมาคอยให้กำลังใจนั่นแหละคนเราก็เห็นกันยามอ่าเจ็บยามเป็นนี่แหละหั้นนะ
โดย
แม่นแม่น
โดยเอื้อยต้องจำเป็นโทรหาพวกน้องเพราะว่าเอื้อย
อ่าเอื้อยเพิ่นโทรไปหาก็ เอ้าว่า โดย
คิดหยังบ่ออกเลย
ที่บ่าวต้าลงมานี้ก็ลงมาอ่าย้อนแบบว่าเออมาเยี่ยมมาคอยเนาะ
โดยพี่น้อง
อ่าบ่แม่นว่าเอ้าเนาะเอื้อยเพิ่นโทรหาจั่งใดหั้นนะเพราะว่าอันนี้ก็เคยอ่ามีมีอยู่เดะพ่อแม่พี่น้องแบบว่าอืมก็
เป็นไงบ่ตา
ช่วงหนึ่งเนาะก็มีอ่าทางบ่แสนเพิ่นเนาะบ่แสนก็สิบ่เอ่ยชื่อดอกว่าอ่ามีคนโทรหานะยามข้าวน้ำเบิดจั่งซี้นะ
แม่นแม่น โดยโดย
อืมอันนี้ก็ที่เอื้อยเพิ่นโทรหาก็ญ้อนว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะอ
เออ
บ่มีทางออกแล้ว
โดย
า
เนาะ
โดยเอื้อยจำเป็นแรง
แม่น
แม่นแม่น
เอื้อยคิดหยังบ่ออกเอื้อยก็ต้องคะนึงหาพวกน้อง
เจ้าเจ้า โดย
โดย
เพราะว่าบ่มีที่พึ่งแล้วเพิ่นว่าทางบ่าวจิตบ่าวต้าบ่าวแสนเองก็จักสิช่วยจั่งใดคือเว้าหั้นแหละก็มีแต่ว่าเอ้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็เนาะมาเยี่ยมมาคอยให้กำลังใจแหละอ่าแต่มื้อนี้เนาะก็จั่งใดบ่าวแสนบัดนี้
โดย โดย โดย
ก็คือคืออ่าถึงถึงเวลาแล้วเนาะ
คันสิยืมเพิ่นไปต่อซื้อเลือดเอื้อยก็
แม่น
บ่เอาบ่มีแนวอยากคิดว่าจะเอาหยังมาแทนเพิ่นหั้นนะ
โดย
ยืมนำป้านำลุงกับเพิ่นก็คือสิแม่นเพิ่นให้อยู่เพิ่นให้แล้วมาแล้วล้านหนึ่ง
เจ้าเจ้าเนาะเพราะว่า
โดยคันเอื้อย
โดยโดย
อ่าทาง
ยืมไปหลายเอื้อยก็คือสิบ่มีแรงใช้เพิ่นเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
โอ้ยค้าขายง่ายมือก็ได้อยู่เนาะเอ้ยก็บ่แม่นบ่ได้ก็เอื้อยก็สิสู้ต่อไป
โดยโดย
โดย
ตอนนี้ก็คือเว้าแหละเนาะถ้าสิชวนเอื้อยเพิ่นเว้าเพิ่นว่าหลายบัด
แม่นทางแม่เฒ่าเพิ่นเด้อเนาะ
ออกอืมทางแม่ตู้เพิ่นอยู่พู้นกับน้องเนาะน้องน้อยหั้นนะ
บ่รู้ว่าสิให้มันโศกเศร้าในชีวิตของเอื้อยหั้นนะ
โอ้เนาะคนเรามันก็อ่ามีพบพ้ออ่าปัญหาแน่แหละเนาะ
โดย โดย
อ่าเนาะโอ้
มาแล้วบัดนี้นะ
พี่น้องเอ้ย
อันนี้มันสิทุกข์หยังนี่เนาะ
โอเคเนาะโอ้ยน้องเอ้ย
โดยโดยโดย
โดย
ต้องหัวได้เอื้อยเอ้ยเนาะบ่แม่นสิว่าโศกเศร้าเดะ
บ่
อา
ว่าตามันจับเงินผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
หัวอีกแล้ว
เนาะ
น้องตาถลกแล้วก็หัว
อ่าเออ
โดยโดย
บ่แม่นสิว่าอืมไผสิ
แต่เป็นก็ไห้
โอ้
ให้ดนแท้เนาะ
โดย
อ่าเมื่อยเด้เอื้อยเจ้า
โอเคกันเนาะ
แบบมันโศกเศร้าในแบบ
อ่า จะได้ก็สู้ๆต่อไปเด้อเด้อเนาะ
บ่จักโดย
จ้าจ้า
เว้านำแล้วก็มันน้ำตาบ่ให้ออกมันก็ออกมาเอง
เดี๋ยวว่าซั่นก็
แม่นแม่นแม่น
โดยโดยอัน
โดย
แม่นแม่น
นี้ก็เข้าใจความรู้สึกเนาะ
แม่นเข้าใจความรู้สึกเอื้อยเพิ่น
โดยแบบมัน
โดยเนาะอ่าก็ว่าแสนสิเอาเงินให้เอื้อยเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้
สองแสน เป็นจำนวนเงินของอันแม่เพชรมณีเด้อเด้อ
อโดย โดยโดย
จ้าจ้า
เนาะ ก็ไว้ช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ
โดย
อ่าโดยให้ทางเอื้อยอ่าขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อเด้อ
โดย
เนาะอ้าวก็ทางนั่นน่ะบ่จิตก็คือกันเด้อเนาะอ่าบ่จิตก็ยังอ่า
โดย
บ่แล้วก็บ่มีเงินมีคำคือกันเด้อเนาะอ่ามามื้อนี้ก็มาอ่าเยี่ยมมายามเนาะอ่าก็เป็นเงินของบ่จิตเองนี่แหละเดี๋ยวให้ทางอ่าเอื้อยเนาะอ่าไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อเอื้อยเด้อเนาะห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย
โดย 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 โดยโดย โดย
เอ้ยเอ้าบ่ครับ โดยเนาะอ่าทางบ่คำเพิ่นก็สิให้บ่มื้อนี้ก็ได้
อยากให้อ่าเอื้อยเพิ่นมีกำลังใจนะเก็บไว้เฮ็ดถุงเฮ็ดไถ่เด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดย
เนาะเนาะไว้ซื้ออ่า
โดย
โดย
อยู่ซื้อกินซื้อหืดซื้อยาเนาะสองแสนกีบพ่อพี่น้อง
โดย โดย
บ่ต้าเองก็อยากให้หลายอยู่นะก็เฮ็ดจั่งใดก็ช่วยได้ทำที่เราช่วยได้เนาะ
แม่นแม่น
โดยก็เอาจ้ะโอเคเด้อเอื้อยเด้อ
โดยขอบมกขอบใจเด้อน้องเอ้ย
อ่าเนาะไปไปหาแม่ตู้เพิ่นพู้นแหละ
แม่นเนาะก็ถือว่ามาโดนแล้วเนาะ
โดย โดยทางผู้ใหญ่ใจดีโดยรวมทั้งน้องสี่คนเนาะ
แม่ตู้เพิ่นอยู่กับอ่าหลานเพิ่นเนาะ
โดย
บ่าวต้าบ่าวแสนแล้วก็บ่าวจิตแล้วก็
บ่คำ
บ่าวคำเนาะ
บ่คำเนาะ
โดย
ขอบมกขอบใจเด้อที่มาเบิ่งเอื้อยมื้อนี้มาช่วยเหลือเอื้อยแล้วก็เอื้อยดีใจหลายน้องเอ้ยเอื้อยลำบากเอื้อยจึงได้คะนึงหาพวกน้องที่ผ่านมาเอื้อยอันนี้พวกน้องก็เคยช่วยเหลือเอื้อยมาแล้ว ชีวิตเอื้อยดีก็ดีขึ้นได้ส่ำนี้เนาะบัดตอนนี้มาลำบากนำแม่ตู้อีก ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อรวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็พวกน้องพร้อม
จ้าจ้าเนาะ
เดินทางไปไสมาไสให้ปลอดภัยเด้อโดยให้
อ่าเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแรงสาธุ
สาธุเนาะโอเคเนาะ
เนาะ
เนาะ
อ้าวเนาะสบายดีเด้อเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดย โดยสบายดี
ใจให้
สบายดีเด้
ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเนาะบ่ตาเองจั่ง
โดย โดย
โดยโดย
ใด
สู้ๆเด้อ
ช่วยจั่งใดพ่อพี่น้อง
จั่งใดก็ให้กับทาง
โดย
กำลังใจให้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง
อัน อ่าทางแม่ของเอื้อยเวียงเนาะ
เออ
ดีเซาไวๆเด้อเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดย โดย โดย
โดยอาสบายด
โดยสีบายดีโดย
เนาะ โดยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะจุดประสงค์ที่ทางบ่แสนอ่าลงมาสวรรค์ในมื้อนี้เนาะลงมาโรงหมอแขวงก็พอดีว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเวียงน่ะเพิ่นได้อ่าโทรหาเนาะโทรหาทางบ่ต้าเพิ่นเนาะเพิ่นว่าอ่าคิดบ่ออกซอกบ่เข้าแล้วเนาะเพิ่นก็ได้โทรมาขอความช่วยเหลือจากทางอ่าทีมงานของพวกเราพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าอ่าลงมาได้หลายมื้อแล้วเนาะลงมาสวรรค์พาทางแม่เพิ่นมาหาแพทย์หาหมอเลยเนาะแล้วก็บ่มีเงินใช้จ่ายค่าแพทย์ค่าหมอพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็โทรมาขอความช่วยเหลือนำเนาะก็เห็นอกเห็นใจเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าโอ้ลงมาโรงหมอนี่ก็คือว่าหั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอ่าหลายพอสมควรเติบเนาะเรื่องอันอ่าค่าใช้จ่ายค่าแพทย์ค่าหมอนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนแล้วเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สู่คนเด้อก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนสิได้กล่าวคำว่าสบายดี